เงินรางวัลอยู่ที่เท่าไหร่วะ 8,000 บาทนะครับ
8,000 บาทบอกข้อแตก 16,000
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะคัมภีร์ตะกร้อนะครับหรือเทพโยนะครับที่สนามกิ่งแก้วนะครับ ช่วงนี้ครับสถานการณ์โควิดนะครับนักกีฬาอาจจะบังตานะฮะแต่คู่นี้ได้เสียนะครับ วันนี้หนึ่งบางชันนะครับเดินสายนะฮะนะครับมาที่กิ่งแก้วนะฮะเจ้าบ้านรับให้เจ้าแบงก์กับพัดกิ่งแก้วนะครับ คู่นี้ชิงรางวัล 10,000 บาทนะครับเสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปรนะครับทั้ง3คนนะฮะ ใครจะนักคว้าเงินรางวัลนะฮะ เย็นนี้ครับเจอกันที่สนามกำนันแมนนะครับใครว่างก็เรียนเชิญนะครับช่วงนี้นักกีฬากำลังวอร์มนะครับผมจะให้ดูความสดของเจ้าหนึ่งบางชันนะครับ เมื่อคืนนี้นะฮะบุกไปเยือนพุทธบูชาชนะนิก บางมดในบ้านนะฮะ ถือว่าสดจริงๆนะยืนคู่เสกสรรทับทองนะคิดว่าน่าจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ นี่อาจจะมีขอแก้ยืนคู่กับนาวิน 2-2 ไปเลยครับเพราะว่าโดไม่ถึงเสกสรรแน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้ชัดเจนนะครับ ครับใครที่เข้ามาก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ทีมงานจากสวนเบนนะฮะกำลังเดินทางมาถึงนะครับสวนเบนจะนะครับที่ ย่านเอกมัยนะฮะแล้วก็ ทีมงาน PD42 ก็น่าจะมาด้วยนะครับ อยู่ในช่วงนักกีฬากำลังวอร์มนะครับท่านผู้ชมใครที่เข้ามากดแชร์เลยนะครับเย็นนี้เจอกันที่กำนันแมนต่อนะครับ ครับอยู่เนี่ย มันบ่ตรงกลาง โอเคตรงกลางแล้ว นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับที่รับชมทางช่องคัมภีร์ตะกร้อก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่างผมไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับวันนี้ก็ มีรายการนี้แหละครับผมมาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับ1บางชันต่อ 2-1 เจ้าบ้านนะฮะ สนามนี้รู้กันนะครับเจ้าแบงค์นะครับตีหัวเบอร์1ครับวันนี้1บางชันมาต่อ 2-1 ยืนคู่กับพัดกิ่งแก้วนะครับตัวชง เจ้าพัดนี่น่าจะ เบอร์2นะฮะรองจากอุนะครับ ใครเข้ามากดแชร์นะครับสวัสดีนะครับเจ้าก๊อฟเมืองการนะฮะ แล้วก็ทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีเทพโยไก่แจ้ไปไหนครับอยู่ที่สาทรนะครับเฝ้าสาทรนะฮะ ไก่แจ้เป็นคนรูปร่างตัวเล็กนะฮะน้ำหนักน้อยนะครับประมาณ40กว่าโลครับออกข้างนอกไม่ได้ภูมิต้านทานไม่แข็งแรงพอนะฮะโอกาสจะติดโควิดมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าสาทรนั้นถูกต้องแล้วนะครับ สวัสดีน้องโอขอบคุณมากนะฮะสำหรับน้องโอนะครับเรียบร้อยนะฮะ1บางชันต่อ2-1ครับใครชอบฝั่งไหนเชียร์ฝั่งไหนนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ อาจจะมีมวยน้อยเดินผ่านเพ่นพ่านนะครับจากสวนเบญนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณพลังช้างนะฮะทักทายนะครับจากพระเจ้าที่79แล้วก็พัฒนาการ32นะครับเล่น1นะครับ ตอนนี้ราคา1ไม่อั้นนะฮะฝั่งของเจ้าบ้านนะครับรับ 5,000 บาทนะครับ1ก็มั่นใจราคาท่วมนะครับตาม เชิงแล้วก็ความสดของ1นะฮะ ใครชอบ1กด1นะครับใครชอบทีมงานกิ่งแก้วกด2นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สวัสดีทักทายท่านด้วยนะครับ วันนี้เซียนก็กำลังเดินทางนะครับเจเปิ้ลนะครับนี่ครับ แล้วก็พี่หล่อครับเซียนใหญ่ครับ ไปสนามไหนก็ได้เสียอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ สวัสดีเจ้าเบิร์ดนะครับ ใครชอบ1กด1ครับใครชอบเจ้าบ้านนะฮะแบงค์พัดกด2นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะ ผมบอกเลยครับแต่ก็ในเหลี่ยมหัวนี่มีหลายค่ายนะครับติดเบอร์ต้นๆนะฮะอย่างเช่นโคราชนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายสินทรัพย์ทีมงานที่พี่เสือแว่น CEO นะฮะแล้วก็พุทธบูชานะครับสลับคู่กันไปมานี่ก็ชิงเบอร์1ได้หมดนะฮะนะครับ ขอบคุณนะฮะใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับกิ่งแก้วมีไฟด้วยนะฮะคืนนี้น่าจะนักกีฬามาเยอะนะครับเพราะว่าที่อื่นอาจจะไม่ได้เปิดนะครับอันนี้แจ้ง FC นะฮะใครไม่มีสนามก็เรียนเชิญนะครับ ป๋าครับป๋าครับ ป๋าครับ นะครับขอบคุณครับนะครับ วันนี้ใครเข้ามากดแชร์นะครับนักกีฬากำลังจะเริ่มนะครับใครชนะคว้า 10,000 บาทนะครับ มาดูความสดของเจ้าหนึ่งบางชันนะครับ ผลงานที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับหนึ่งบางชันนะครับผมว่า เดี๋ยวแปลข้ามหัวแปรเขาว่าตอนนี้น่าจะติด1 ใน 2นะครับ สำหรับผมนะฮะเดี๋ยวแปลข้ามหัวแปรนะฮะหนึ่งบางชันมาเบอร์ต้นๆนะฮะต่อมาก็จะเป็นนะครับเอ101แล้วก็จ่าแฮกนะครับ0-0ครับ มาครับลูกแรกป๋างัดลงครับดบขึ้นมานะครับนี่ครับ ผมจะยืนใกล้ๆก่อนนะครับ ขอบคุณครับนะครับ หนึ่งบางชันนะครับ ยกขึ้นมาตีหัวหยอดนะฮะโอ้โห ครับเจ้าบ้านก็นะครับชัดเจนนะครับ ใครที่เป็นเจ้าบ้านนะฮะก็ยืนฝั่งนู้นหมดนะฮะนะครับ เพราะว่าต้องให้กำลังใจนะครับอาจจะเป็นรองหนึ่งบางชันนะครับนี่ครับ ก็ความคิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับผมก็แอบชอบฝั่ง2อยู่เหมือนกันนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ0-0ครับ1บางชันเปิด ยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้เป็นแต้มแล้วนะครับ1-0นะครับ1-0ครับ ตัดไม่ข้ามนะฮะลูกนี้ฮะ นี่ยังเสมอเจ้าหนึ่งอยู่นะฮะเจ้าบ้านขึ้นนำอยู่1แต้มนะฮะ0-1ครับ ให้เข้ามากดแชร์เลยครับมานะครับ พัดกิ่งแก้วยกขึ้นมาเจ้าแบงค์ครับนี่ครับ แชร์แล้วขอบคุณมากนะครับ หน้าซ้ายนะครับหนึ่งบางชันยกขึ้นไป นี่ครับโดนเกี่ยวครับ เอาหยอด ยังไงครับ หนึ่งบางชัน อ๋อครับ พี่ต้น ยกขึ้นมาครับ โอ้โหนะครับ ไม่ไอเขาคอมเมนต์มา รับให้เขา ผมจ่ายให้ก่อน นะครับ ที่นี่คือสนามพัดกับแบงค์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังประมาทไม่ได้นะฮะ ขอบคุณนะครับใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านเจ้าหนึ่งมีอาการนะครับไม่รู้ว่าเหนื่อยหอบอะไรนะครับ2-0ครับพี่ต้นหลบนิดนึงครับ ออกนะครับลุงนี้ครับ0-2นะครับ เปิดซ้ายนะฮะ ยกขึ้นมาเจ้าแบงค์ครับโอ้โหนะฮะ รู้จักสิมไหมนะฮะพี่สิมขี้เมาที่ลามิทาใช่ไหม นะครับ หน้าซ้ายครับ บ่ายยกขึ้นไปนะครับ ห่างเน็ตครับ โอ้ลูกนี้น่าเกี่ยวครับ0-2ครับ ยกขึ้นมา โอ้โหลงเหมือนกันนะครับ 2-1นี้ไม่ได้ง่ายนะครับผมบอกนะครับ ราชภัฏก็เล่นในบ้านนะครับ2-0ครับ หน้าขวา ยกขึ้นมา โอ้โหตีหัวหนักนะครับ พี่โยครับบอกพี่ต้นรับสายหน่อยนะครับ เสกสรรนะครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี้แบ่งกันยังไม่ลงตัวครับ รอขึ้นมาโอ้โห ยกขึ้นมา เป็นแต้มนะครับ1-2ครับ หนึ่งบางชันนะฮะ นี่ครับ สกอร์ครับตอนนี้1-2นะครับ1ได้มาแล้ว1แต้มนะฮะไล่มานะครับ สดจริงๆครับ นะครับ ยกขึ้นมา โอ้โห ตีหัวนะฮะเจ้าพัดก็ถือว่ายกดีนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับเจ้าอุนะฮะ2-1ครับ โอ้โหไปแล้วครับห่างนี้นะครับแปมมาแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้โห เป็นแต้มนะครับ3-1ครับ เจ้าพัดกิ่งแก้วนะฮะ ไม่รู้ใครเป็นต่อเป็นรองนะครับตอนนี้3-1นะขวามาอีกแล้วครับ ยกขึ้นไป ไม่ข้ามนะครับ4-1ครับ ไม่ได้ง่ายนะครับ4-1ครับ โอ้ลูกนี้ออกครับ1-4ครับ1-4ครับ เปิดหัวนะฮะพัดยกขึ้นมาโอ้โห เป็นแต้มหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นแต้มนะครับ2-4ครับ เป็นแต้มของเจ้า หนึ่งบางชันนะครับเป็น2-4ครับ ใครชอบเล่นฝั่งไหนนะครับก็ทักมาเลยครับนะครับ ตอนนี้2-4นะครับมียังคนยังเสมอฝั่งหนึ่งก็มีนะฮะ2-4นะครับ ยกขึ้นมา โอ้หัวดีครับ คนเดียวนี่ไม่ง่ายนะฮะแต่รู้ว่าสดนะครับแต่ว่า ถ้าปล่อยแต้มหรือเปล่านะผมไม่ทราบนะฮะ เจ้าพัดเสิร์ฟนะครับ 2-4ครับ นะครับยกขึ้นมานะครับโดนเกี่ยวแล้วครับ ได้แต้มนะครับ3-4ครับ3-4นะฮะ ใครชอบฝั่ง2นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาเลยฮะ หนึ่งบางชันก็มีอาการความดันอยู่นะฮะ ครับ จะเป็นกรดไหลย้อนนะฮะหนึ่งบอกนะฮะกินข้าวเสร็จนะฮะ นะครับ นี่ก็3-4ครับ สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า เก็บตะกร้ออยู่ครับ มานัดบดีมานัดขอนแก่นนะครับ เวทมานัดนี่มากิ่งแก้วเขาน่าจะรับอยู่นะฮะไม่ได้เวทใหญ่อะไรนะครับ อูกิ่งแก้วกับแบงค์อย่างเงี้ยนะครับ มานัดกับแทนอย่างเงี้ย <laughs> ข้ามหัวมานัดกับแบงค์ครับ นะครับตอนนี้สกอร์3-4 3-4ครับ ครับยกขึ้นมา โอ้โหล้นนะฮะ ได้แต้มนะครับ4 เท่าครับ นะครับ โอ้โห ตีเสมอนะครับตอนนี้4 เท่านะฮะ หนึ่งนี่เกี่ยวดีครับ4 เท่าครับ หนึ่งบางชันนี่เคยต่อเหลือหลวงพี่ป้างนะฮะปีศาจนะฮะเหลือกับหลวงพี่ป้างนะฮะ ก็ โอ้โหข้ามเฉยนะครับ หนึ่งบางชันแพ้ขาดนะฮะที่เอบีสเตเดียมนะฮะได้ 6-7 แต้มนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ครับยกขึ้นมา โอ้ตีหัวครับ อันตรายมากครับหนัก4 เท่าครับ 4 เท่าครับ สูสีครับตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยนะฮะ1น่าจะเป็นต่อเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห 5-4 ครับ เป็นเหลี่ยมที่ท้าทายนะฮะเพราะว่าเหลี่ยมนี้คือมีไม่กี่คนนะครับในประเทศไทยที่จะต่อได้ประมาณไม่ว่าจะเป็นมีใครบ้าง101นะฮะจ่าแฮกนะครับก็ประมาณนี้ฮะ4-5 ครับ นะฮะยกขึ้นมา โอ้โหไปฮะ สะพาน เกี่ยวไม่ได้ครับ5 เท่าครับ ยักษ์ชิมได้ไหมคนเดียวนะฮะ เป็นห่วงยักษ์นะครับ ไม่รู้เวทไหนตอนนี้ครับนะครับ โอ้โหไปแล้วครับ ไกลครับ นะครับยกขึ้นมา โอ้ยกตะกร้อครับไม่ได้ครับ โดด โอ้โห5 เท่าครับ วันนี้เล่นในบ้านนะครับสำหรับเจ้าอุ เป็นคนจัดนะฮะแล้วก็พัดเกียงแก้วกับแบงค์นี้ถือว่า คัดมาดีแล้วนะครับที่จะรับเหลี่ยมนี้นะครับ ยืนรับลูกเสิร์ฟคนเดียวครับจัดให้ครับสำหรับมานัทขอนแก่นนะฮะ มานัทที่ยืนรับลูกเสิร์ฟคนเดียวนะครับ คนอื่นไม่เกี่ยวกับผม เกี่ยวไม่ได้นะเจ้าพัดนะครับไม่ได้สักลูกนะครับ5 เท่าครับ6-5 ครับ
ไอ้ข้าวว่างยาตัวเนี่ย มันจุกแม่ดันขึ้นอย่างเดียวเลย
เจเปิ้ลหน้าตาดีขึ้นนะครับช่วงนี้5-6 นะครับ มือเริ่มสั่นแล้วนะฮะยืนนานนะครับ ขอโทษนะครับ ไปนะครับยกขึ้นมา โอ้โหเจ้าหนึ่งครับดุดันจริงๆครับ ดูกำลังนะฮะ แข็งแรงสุดๆนะครับ โอ้โหนะครับหน้าเน็ตก็หายเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมนะครับตอนนี้5-6เจ้าบ้านตามอยู่1แต้มนะครับ ราคาก็อยู่ที่1บางชันเหมือนเดิมนะฮะ ง่ายๆครับ หัวดีครับนี่ครับ6-5ครับ โอ้เจ้าแบงค์ครับ เหลี่ยมนี้นะครับผมยังย้ำเหมือนเดิมนะฮะว่ามีไม่กี่คนในประเทศไทยนะฮะที่จะต่อ 2-1 ได้นะเหลี่ยมนี้เล่นไม่ได้ง่ายนะครับ โอ้โห หัวหนักมากนะเจ้าแบงค์หัวแทบหลุดนะครับ ครับ ก็ขึ้นมา5-6 6-5ครับ เริ่มมาล็อกกันนะตอนนี้ฮะ หนึ่งบางชันเล่นง่ายนะครับ หนึ่งเจอเทพได้ไหมนะได้นะครับ โอ้โหนิดเดียวเองครับ ขึ้นมา โอ้โหเกือบออกครับ ยักษ์ชลวันไม่มีเวทนะฮะเรียนเชิญเข้าสนามบ้างนะฮะจะได้เช็คเวทนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมานี้เปิดคัมภีร์ยังไม่มีชื่อยักษ์ชลวันเลยฮะ ไม่รู้จะสู้เมพระราม2ได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับ โอ้ แข็งแรงมากครับ6-5ครับ ยกขึ้นมาหน้าเน็ตครับ ไม่หลงครับ7-5ครับ7-5ครับ ได้แต้มนะครับ8-5ครับขาดลอยครับ 8-5ครับนี่ครับเจ้าหนึ่งนะฮะไปอ้วกนะครับ กินข้าวเพิ่งเสร็จนะฮะ ไปขอนแก่นคือบรินจังสี่ครับเนี่ย <laughs> ผมกับว่ารู้ครับ ขอนแก่นอาจจะเวทดีกว่านะฮะแตกไปหมดแล้วครับนะครับ9-5ครับไม่สู้แล้วนะครับฝั่งนู้น9-5 10-5ไปแล้วครับยอมครับ เจ้าบ้านนะฮะเหลือแค่2แต้มแล้วครับตอนนี้ เสิร์ฟไม่กินแล้วลวนไปเลยครับ เสิร์ฟไม่กินนะฮะลวนนะครับ น่าจะยอมนะครับ10-5ครับ ฝั่งนู้นก็ยอมจริงๆครับเสิร์ฟไม่ลงหนึ่งบางชันเลยครับไม่ลงเลยครับดูครับ5-10นะครับ5-10ราคาก็อยู่ฝั่งนี้หมดนะฮะนี่ครับ6-10นะครับ6-10เอา มาหน้านี้อีกแล้วครับ7-10นะครับ2-1นะก็น่าสนนะเหลี่ยมนี้ เทียบกับปีศาจนะครับ นี่ครับ10-7นะครับ หนึ่งนี่เคยต่อ นะครับหลวงพี่ป้างกับปีศาจนะครับที่ SB นะหนึ่งแพ้ขาดนะครับ และ6-7แต้มนะครับ แต่นั้นคือเหลี่ยมของหลวงพี่ป้างกับปีศาจเขามีเกมเกี่ยวนะครับ อย่างแบงค์นี่ก็ เป็นรองหลวงพี่ป้างกับพื้นนะครับกับปีศาจนะครับพัดก็เป็นรองนะครับ10-7ครับ ยกขึ้นมา นี่ครับ โอ้ย เอายังไงครับ ก็ขึ้นมาห่างเน็ต ดูครับโอ้โหกล้าเล่นนะครับ10-7นะครับ เอาอะไรครับแบงค์นะครับไปแล้วครับ
10 10 10 10 10 10 10 10
โดนเกี่ยวแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้เรียบร้อยครับ เกมนะฮะเดี๋ยวหนึ่งบางชันชนะเอาดีแต้มหนึ่งครับโทษทีครับ เรียกว่าเกม12นะฮะ ไม่กล้าแลกกับผมยัง ผม ไม่กล้าแลกกับแบงค์นะครับผมบอกตรงไม่กล้าแลกกับแบงค์ครับ นะครับ ชนะครับเรียบร้อยครับ